วันนี้จะมาพูดถึง การจีบสาวสมัยก่อนนะ คนสมัยก่อนนี้ มันมีความอายสูงนะทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ ผู้หญิงไม่ต้องไปพูดเลย อายมากที่จะไปทำอะไรไปเจอริม ในที่สาธารณะนี่เขาจะโกรธเราตายเลยผู้ชายสมัยก่อนนี่ก็เป็นคนขี้อายนะทุกอย่างมันต้องมีขั้นตอน น่าจะเป็นเพราะว่าสภาพสังคมตอนนั้นมัน ไม่ได้ใจร้อนแบบสมัยนี้ เอาประสบการณ์ที่ลุงเคยมี ครั้งแรกเลย สมัยก่อนนี่ การจีบผู้หญิงสมัยก่อนนี่ มันไม่ได้มีเครื่องมือสื่อสารเหมือนสมัยนี้นะ มันก็มี อย่างลุงเนี่ย สมัยเป็นวัยรุ่นน่ะ สมัยก่อนเวลาจีบสาวมันก็อย่างเราชอบผู้หญิงบ้านเนี้ย ก็ได้แต่เดินมองบ้านเขามองหลังคาบ้านเขา มองแล้วก็มีความสุขถ้ามองแล้วแบบ เกิดเขาโผล่หน้ามาให้เราเห็นโอ้โหหัวใจพองโต กลับไปนอนยิ้ม ไอ้จะแบบโทรมือถือว่าสมัยนี้ก็ไม่ได้ก็ต้องรอวนไปอีกวันเพื่อที่จะเดินผ่านหน้าบ้านเขา ก็แบบ รู้สึกว่าความรักมันอัดอั้นเหลือเกินแล้วก็ต้องเขียนจดหมายเอาแต่กว่าจะได้ที่อยู่เขานี่ก็ต้องหาวิธีการ วิธีก็ต้อง แอบให้เพื่อนผู้หญิงไปขอให้อะไรเงี้ย บางทีก็ ทำเป็นตีสนิท คุยเป็นเพื่อนเป็นอะไรแล้วก็ค่อยๆขอยังไม่บอกเขาหรอกว่าเราชอบเขา แค่เขียนจดหมายเอา สมัยนั้น ลุงนี่แบบมาก่อนตู้โทรศัพท์อีกนะยังไม่มีตู้โทรศัพท์เลยสมัยก่อนเราจริงๆเลยเขียนจดหมาย บรรยายนู่นนี่นั่นบรรยายไป ถ้ามันนึกถึงเด็กสมัยนี้คงหัวเราะเพราะว่าสมัยก่อนโอ้ทำไม คนรุ่นพ่อรุ่นแม่มันอึดอัดยืดยาดกว่าจะรักกันได้กว่าจะจีบกันได้กว่าจะตกลงเป็นแฟนกันได้ ไอ้เรื่องจับมือถือแขนนี่ไม่ต้องพูดเลยโอ้ยนานมากกว่าจะได้จับมือได้นี่ก็โหถือเป็นเรื่องแบบยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วอ่ะสำหรับผู้ชายคนหนึ่งอ่ะ แล้วคนรุ่นนั้นอ่ะคงมีประสบการณ์เยอะเช่นแบบ เดินผ่านหน้าบ้าน ได้เห็นหน้ามองหลังคาก็ยังดีอะไรเงี้ยสมัยก่อน เอาประสบการณ์ตัวเองดีกว่า <laughs> นึกถึงตอนนี้แล้วก็ขำมากเลย ลุงไปแอบชอบเพื่อนที่อยู่ในซอยบ้านเดียวกันนะ แล้วบ้านเขาเนี่ย แม่เขาทำพวกน้ำแข็งใสขาย เราก็โอ้โหมานะเดินไป เป็นกิโลอ่ะเพื่อไปกินน้ำแข็งใสเขาทุกวันทุกวัน แต่ว่ามันเป็นเพื่อนกันนะก็ไม่กล้าบอกเขาหรอกว่าแบบเราชอบเขาอะไรเงี้ย ไปดูเขาทำน้ำแข็งใสไปนั่งมองหน้าเขา กินอยู่หน้ากิน น้ำแข็งใสทุกวันไปทุกวัน จนตอนหลังนี่แบบว่าเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันเริ่มรู้สึกว่าไอ้นี่มาแปลก ก็เลยแบบ มันก็เหมือนแกล้งเราเนาะเวลาเราไปมันก็แห่ไปกันหมดเราก็แบบ เราก็อายเราก็ไม่กล้าไป ทำอะไรไม่ดีอ่ะแล้วก็ อายมันก็แซวเราไปแซวเรามาจนเราอายเราไม่กล้าแบบเราไม่กล้าจีบต่อหน้า เราก็เลยเปลี่ยนแผน อ๋อแกล้งทำเป็นแบบ ขอที่อยู่เขาว่าเดี๋ยวเราจะส่งของมาให้อย่างงู้นอย่างนี้เขาก็ให้ที่อยู่มา เราก็เลย ตัดสินใจเขียนจดหมายรักไปเลยไล่จดหมายรักไป พรรณนานู่นนี่นั่นไปตาม ทันทีเลยได้ผลเลย ก็เลยบอกเราเป็นเพื่อนกันนี่เราไม่ได้คิดกันนะแบบว่า เรื่องนี้อย่างเงี้ยเราเป็นเพื่อนกันดีกว่านะอะไรอกหักเลยตรงนี้ จ่อยเลย <laughs> ก็เลยเป็นเพื่อนกันมา ทุกวันนี้คงมีลูกมีหลานเต็มไปหมดแล้วล่ะ คง60กว่าแล้ว แล้วก็ โรงเรียนชายนะแบบว่า จีบสาวนี่มันก็ยิ่งเป็นคนที่ไม่กล้าไปใหญ่เพราะว่ามันอยู่แต่กับเพื่อนนักเรียนชาย อย่างเพื่อนชวนไปแบบ ไปจีบสาวโรงเรียนผู้หญิงแถวๆที่โรงเรียนอย่างเรียนสายปัญญาเรียนสายน้ำผึ้งอะไรเงี้ย ลุงไปลุงก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวเราไปยืนผู้หญิงก็ล้อเอา <laughs> เขาก็ตลกดี ถามว่าเรากล้าทำอะไรไหมเราไม่กล้าหรอก คนสมัยก่อนก็แบบเนี้ยทุกอย่างมันต้องใช้เวลาเนาะ มันมีขั้นมีตอนเวลาเขาเป็นแฟนกันเขาถึงได้รักกันรักกันมากมายเพราะว่ามันกว่าจะผ่านอะไรมา มันถูกเพาะบ่ม ค่อยๆให้มันแบบมันเหมือนต้นไม้อะมันค่อยๆแบบ ค่อยๆเติบโตขึ้นทีละนิดทีละนิดแต่มันก็มั่นคงแข็งแรง มันก็พิสูจน์ความอดทนของเราอะ ว่าเราจะอดทนได้ขนาดไหน อย่างบางทีมันก็มานะบางทีอย่างเงี้ยเราบ้านเราอยู่ลาดพร้าวเราจีบสาวอยู่บ้านอยู่ท่าพระเนี่ยเราต้องตื่นตั้งแต่เช้าตี 4ไปไม่ได้ไปทำอะไรนะไปยืนเฝ้าหน้าปากซอยรอเขาออกมาแล้วก็มาโรงเรียนด้วยกันอะไรแบบนี้ คิดดูตอนนี้โอ้โหมันเสียเวลานะแต่ตอนนั้นมันก็เป็นความสุขของ หนุ่มสาวนะของวัยรุ่นอ่ะของวัยรุ่นคือโอ้โหมันมีความสุข ยิ่งการได้จับมือเดิน ในห้างครั้งแรกเนี่ยโอ้โหถือว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์อะ รู้สึกโอ้โหกู ภูมิใจมากเลยเป็นความภูมิใจจับมือนิ่มๆเดินไม่ได้ทำอะไรนะไอ้เรื่องกอดจูบไม่มีหรอก ยาก มันเป็นสิ่งที่แทบจะไม่คิดเลยด้วยซ้ำไอ้การได้เสียกันก่อนแต่งงานนี่ยิ่งเป็นสิ่งที่ คนรุ่นลุงไม่คิดเลยด้วยซ้ำแต่ถามว่ามีไหมมันก็คงมีอ่ะคนที่มันเป็นเพย์บอยเป็นเซียน จีบผู้หญิงมันก็คงมีอ่ะแต่สำหรับคนไก่อ่อนอย่างลุงเนี่ยอย่างหลายๆคน มันเป็นเรื่องที่ไม่คิดเลยนะไอ้เรื่องแบบ ได้กันก่อนอะไรมันยากมากเราไม่มีความคิดขนาดนั้นเราคิดแค่ว่าเราได้จับมือนี่เราก็โหกู ซุปเปอร์เก่งแล้วอ่ะคนสมัยก่อนคิดแค่เนี้ย และสมัยก่อนนะมันมีพวกอย่างดาราสมัยก่อนดาราวัยรุ่นสมัยก่อนเนี่ยตอนรุ่นลุงนี่มีอย่างอรพันธ์พานทองอย่างอะไรเงี้ย มันก็มีแบบแอบเขียนจดหมายไปหาเขานะแล้วก็โอ้ยถ้าเขาตอบมานี่นะโอ้ยแบบ ยิ้มไม่หุบอ่ะภูมิใจมากเลย ถึงเขาไม่ตอบแล้วก็มีความรู้สึกแบบเรามันเป็นแฟนคลับเขาเราชอบเขาอะไรเงี้ยเขียนจดหมายไปหาเขาลุงยังเคยเขียนเลย แต่ว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะมันก็ มาเป็นยุคสมัยนี้มันก็ ทำให้คนแบบ ไม่อยากเสียเวลาเลยกับเรื่องพวกนี้ แต่ถ้าถามลุงว่าเรื่องเกี่ยวกับจิตใจเรื่องเกี่ยวกับความรักนี่บางทีเราก็ต้องเสียเวลากับมันนะ แต่ลุงเข้าใจเด็กสมัยนี้นะ มันยากที่จะต่อต้านในฮอร์โมนของตัวเองอ่ะกับอุปกรณ์ที่มันมีอยู่ที่มันตอบสนองเราอ่ะมันทำให้แบบบางทีเราก็ตัดสินใจเร็วทันที เพราะว่ามันอุปกรณ์หรือความสะดวกสบายที่ ตอบสนองเรื่องเกี่ยวกับความรักเรื่องเกี่ยวกับการคบหาสมาคมเพศตรงข้ามมันมีเยอะมันทำให้แบบความหนักแน่นในใจมันหายไป และอย่างคนสมัยนี้บางทีก็มันก็ไม่ได้แคร์เรื่องที่ว่าโอ้คุณต้องบริสุทธิ์พรหมจรรย์คุณต้อง รักนวลสงวนตัวอะไรขนาดนั้นลุงก็ หรือเปล่าลุงก็ไม่รู้นะแต่ว่าคนสมัยก่อนนี่ สมัยลุงนี่เรื่องพวกนี้เรายังไม่ได้คิดไปถึงนั้นเลยอ่ะเราคิดแค่ว่าเป็นคำว่าแฟนก็คือ การได้จับมือการได้มองตากันการได้แบบ พูดจาหวานๆใส่กันก็แบบมันก็เป็นมีความสุขมากๆแล้วกว่าจะไปถึงขั้นนั้นน่ะสำหรับผู้ชายผู้หญิงมันก็โหยากแสนยากแล้วต้องใช้ความพยายามสุดๆอ่ะ อย่างเช่นแบบไปโทรศัพท์เนี้ย คุณก็ต้องแบบเตรียมเหรียญเตรียมอย่างที่โน้ตอุดมว่านั่นมันจริงนะคนยุคเดียวกันคือ มัน คนทุกคนยิ่งตอนที่แบบมันมีโทรศัพท์ตู้สัตว์โทรศัพท์สาธารณะใหม่ๆนะโอ้โหคนต่อคิวนี่เยอะมาก ทุกคนก็ จะต้องแบบระหว่างที่รอเข้าแถวรอคิวก็ต้องนึกกูจะพูดอะไรต้องเตรียมเรื่องไว้พอถึงเวลาจริง อย่างเช่นโทรหาผู้หญิงเนี่ยพอถึงเวลาจริง เกิดพ่อเขาเล่า <laughs> มันก็ลืมทุกอย่างหมดละมันก็ รีบวาง ลุงประจำเลยโทรไปพ่อเขารับเราก็ เอาละรีบวางแต่อย่างบางทีโทรหาเพื่อนเนี่ยแต่เราชอบ เด็กผู้ชายนะมันชอบแบบเอาชื่อพ่อมาตั้งเป็นชื่อเพื่อนเนี่ยไปเรียกชื่อพ่อมันก็ ผมรับครับเนี่ยเราโอ้ตกใจรีบวางการพ่อมันมารับอะไรเงี้ยมันเป็นความสนุกสนานมากนะสมัยก่อน ต้องเตรียมเหรียญเป็นกำมือโทรทีก็ ตูมก็กินบุ๊บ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 ต้องรีบพูดรีบพูดจีบสาวก็แบบจีบไม่ได้เต็มที่หรอกเพราะว่ามองเข้าไปนอกตู้สิ คนต่อแถวเต็มเลยยิ่งคุยนานเขาก็มองแบบทุกคนพอเราคนไหนเข้าไปในตู้โทรศัพท์ก็ต้องแบบถูกสายตาประหารมองละ มึงรีบรีบพูดนะมึงอย่าพูดนานนะ คนอื่นรออยู่อะไรเงี้ย มันกลายเป็นความสนุกนะกลายเป็นบางทีต้องแบบ สมมุติว่าหัวค่ำเนี่ยเรารู้แล้วคนเยอะเราต้องรอหนึ่ง 3-4 ทุ่มอย่างบ้านลุงที่ลุงอยู่ลาดพร้าวสมัยก่อนนะ ตู้โทรศัพท์ต้องเดินอีกประมาณเกือบ2 โลอ่ะมีอยู่ตู้เดียวนะกลางซอยอ่ะ ต้องเดินโอ้โหต้องแบบ นะอย่างตอนพี่ชายเขา มีแฟนอ่ะต้องชวนลุงเดินมาประมาณ 3-4 ทุ่มเพื่อที่มาคุยโทรศัพท์หาแฟนอ่ะเพราะว่าถ้ามาตอนหัวค่ำนี่คนเยอะ เรามาดึกๆเลย 3-4 ทุ่มเอาละมาละจองตู้ได้ตอนนี้คุยยาวแล้ว ตอนนั้นเราไม่มีแฟนแล้วมานั่งมากับมันเป็นเพื่อนมันเพราะมันเปี่ยวมากนะโอ้โหมีตู้เดียวทั้งซอยคิดดู ถ้าเป็นสมัยนี้เหรอสบายมากนะเห็นหน้ายังได้ สมัยก่อนมันก็เป็นอะไรที่คลาสสิกอะถ้าย้อนกลับไปคิดแต่ ถ้าถามจริงแล้วคนสมัยก่อนอยากเป็นงั้นมันก็ไม่อยากหรอกมันเป็นความลำบากอย่างหนึ่งนะ จะทำอะไรทีต้องรอคอยต้องอดทนอย่างถ่ายรูปเนี้ย กล้องสมัยก่อนมันถ่ายเป็นฟิล์มต้องรอไปล้างไปอัดกว่าจะได้รูปออกมามันใช้เวลามากเลยนะแล้วบางทีเราไม่เห็นภาพเลย ต้องถ่ายเผื่อนั่นเผื่อนี่เผื่อ stop นู่น stop นี่เพื่อที่จะได้ภาพออกมา มันยากลำบาก เพราะนั้นเวลาภาพสมัยก่อน มันถึงได้มีมูลค่ามากเลยนะ มันแบบเป็นความทรงจำที่ดีมากเพราะว่ามันกว่าจะได้ภาพนั้นมามันนานจะไปล้ออัดกว่าจะไปรับเป็นอาทิตย์อ่ะ มันมีมูลค่าในตัวมันเองมันไม่เหมือนสมัยนี้แบบไปไหนก็ถ่ายได้ง่าย ได้มาง่ายมันก็ลืมง่ายมันก็เป็นเรื่องจริงนะคำเนี้ยลุงว่านะ ได้ง่ายลืมง่าย ได้ยากมันลืมยากใช่จริงแต่ทำยังไงได้สมัยนี้มันง่ายไปหมดก็ ถ้าจะให้แนะนำหนุ่มสาวสมัยนี้เกี่ยวกับเรื่องความรักคุณก็ต้อง ก็ยากอยู่อะเรา ไม่ได้เป็นคนยุคนี้นะ มันน่าจะเริ่มต้นจากการหากลุ่มคนที่คุณคิดว่าคุณอยู่แล้วคุณปลอดภัยที่สุดตั้งแต่ต้น ใช่ไหม มันต้องเริ่มต้นจากตรงนั้นก่อน มันต้องเริ่มต้นจากกลุ่มเพื่อนก่อนคุณต้องอยู่ในกลุ่มเพื่อนแบบไหน คุณต้องการอยู่ในกลุ่มเพื่อนแบบไหน ถ้าคุณต้องการอยู่ในกลุ่มเพื่อนเรียบร้อยมันก็จะส่งเสริมคุณให้มันเดินไปในทางนั้นน่ะ ถ้าคุณต้องการอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่มันกากันหน่อยมันโดยเฉพาะผู้หญิงนะคุณก็ต้องเลือกเอาอ่ะ แต่ลุงกล้าบอกเลยนะ น้องๆผู้หญิงลูกๆผู้หญิงนะ มันไม่มีที่ไหนมันปลอดภัยเท่าบ้านเราหรอกจริงๆคือ ถ้าจะให้แนะนำก็ อย่างที่เขาว่าเว้นระยะลูกเว้นระยะลุงว่านะการเว้นระยะมันทำให้บางทีเราไม่ก้าวข้ามพลาดไปได้ แต่ที่พูดมานี่มันล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ยากสำหรับ หนุ่มสาวยุคนี้นะลุงเข้าใจเลยเพราะว่ามันตอบสนองเราง่ายอยู่บ้านพูดคุย ไม่แทบไม่ต้องไปเจอกันน่ะสมัยก่อนนี่โหเวลานัดกันนี่ นู่นก็จะออกจากบ้านไปก็จะไปนั่งคอยเป็นชั่วโมงอ่ะบางทีอ่ะเราเลยโดยเฉพาะหนุ่มๆอ่ะ มันต้องตื่นเต้นนะกว่าจะก็ออกไปก่อนเป็นชั่วโมงนั่งเหงื่อตกกว่าเขาจะมา เสร็จก็งกงกเงื่อนเงื่อนจะทำอะไรดีจะพูดจะคุยยังไงโอ้มันขัดเขินไปหมดอ่ะ โดยเฉพาะ จะต้องปิดบังไม่ให้เพื่อนเพื่อนเรารู้ถ้ามันรู้เมื่อไหร่นะตายมันอำกันตายอ่ะลุงนี่ประจำอ่ะเพราะเป็นอยู่โรงเรียนชายนะ โอ้ถ้ามีแฟนคนหนึ่งนี่เอาละมันจะถึงขั้นสะกดรอยตามเราไปอ่ะ ไม่แนะนำให้รู้จักแล้วก็เอาละความเป็นส่วนตัวไม่มีละ กลายเป็นแบบฟอร์มที่จะมาจีบผู้หญิงนุ่มๆนวลๆกลายเป็นหัวเราะต่อกับซิกลายเป็นอีกเรื่องไปละมันก็อย่างเงี้ยมันไม่เหมือนสมัยนี้อยู่บ้านก็คุยกันได้ ก็ ยังไงก็แบบมีขอบเขตให้ตัวเองอ่ะลุงว่านะ มีแฟน หาประสบการณ์ได้จากความรักทุกอย่างอ่ะแม้กระทั่งสมัยนี้ไอ้เรื่องการ มีเพศสัมพันธ์อะไรกัน มันห้ามกันไม่ได้แล้วแต่มันป้องกันได้แค่นั้นเองแล้วก็ ทำอะไรก็ตามที่มันทำให้ตัวเราเกิดประโยชน์ไม่ใช่ทำให้ตัวเรา เสียประโยชน์โดยเฉพาะผู้หญิงอ่ะ ในฐานะที่เป็นผู้ชายลุงว่า สิ่งที่มันมีค่าควรรักษามันไว้ให้มันมีค่าที่สุด ถ้ามันเสียไปแล้วมันสำหรับผู้ชายบางคนแล้วมันไม่มีค่าแล้วมันก็ ไปหาใหม่ มันเป็นสิ่งที่ได้มาง่ายมันก็ จากเราไปง่ายก็ต้องไปพิจารณาเอาว่า อันไหนมันเหมาะกับเราเนาะ ลุงก็เข้าใจวัยรุ่นยุคนี้มันยากที่จะควบคุมตัวเองอะยากจริงๆขนาดลุงอายุขนาดนี้ลุงนั่งมอง ลุงว่ามันยากเพราะว่าสิ่งยั่วเย้าอะไรมันเยอะที่มันจะกระตุ้นให้แบบฮอร์โมน ของเพศเรามันพุ่งพล่านอ่ะมันยากมันไม่เหมือนสมัยก่อน เวลาแบบ อ่ะพูดก็พูดเถอะอย่างเป็นวัยรุ่นเนี่ย ถ้าอยากจะ ดูพวกหนังสือที่มัน เกี่ยวกับเรื่องเพศอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้มีอยู่ตามแผงหนังสือทั่วไปมันก็ไม่ได้ว่าเปิดโทรทัศน์เปิดทีวีจะเจอเปิดมีอินเทอร์เน็ตเปิดจะเจอเหมือนเด็กสมัยนี้นู่นมีที่เดียวสมัยลุงน่ะที่ไหนเปล่าสนามหลวงนู่น ตรงแม่พระธรณีอ่ะตรงที่เป็นศูนย์หนังสือสมัยก่อนมันมีอยู่แหล่งเดียวที่เป็นพวกขายหนังสือเยอะ ถ้าอยากได้จริงก็ต้องไปเอาที่นู่นเขาเรียกปกขาวสมัยก่อน ไปหาหนังสือปกขาวอ่าน ซึ่ง บอกให้เลยนะวัยรุ่นยุคนั้นนะ มันมีไม่กี่คนหรอกที่มันจะกากันถึงขนาดพี่มีหนังสือโป๊ไหมเรื่องเนี้ยมันอายมากเลยนะการที่จะไปซื้อหนังสือโป๊สักเล่มของ วัยรุ่นสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่อง เหมือนผ่านศึกสงครามอ่ะเหงื่อนี่แตกพักๆๆๆอย่างบางทีเราไปเนี่ยมันจะคนเราใส่ชุดนักเรียนไปวัยรุ่นเนี่ยไอ้คนขายหนังสือพวกนี้มันเห็นน่ะ มันก็จะเดินเข้ามาถามเราอ่ะน้องน้อง โป๊ไหมน้องโป๊ไหมน้องซึ่งแบบ เราก็จะอายมันมากนะถ้ามันเดินมาถามเราแล้วคนอื่นมองเราก็จะอายมากเลยทั้งที่มันนึกถึงสมัยนี้ไม่เห็นจะเป็นเรื่องอายแต่สมัยก่อนเป็นเรื่องอาย มันแบบโอ้โหคนเขาจับตามองโอ้ยนี่มันมาหาหนังสือโป๊เนี่ย อายมากเราก็จะเดินหนีมันก็จะเดินไล่ตามเรานะและพวกนี้มันพูดดังอ่ะมันไม่ได้อายอ่ะเป็นอาชีพเขา เขาก็อายมากบางทีแบบต้องเดินกลับบ้านไปเลยอ่ะทั้งที่ตอนแรกเราไม่ได้เจตนาจะไปซื้อหนังสือพวกนี้หรอกเพราะเราอาย แต่ถามว่าความต้องการมันมีไหมมันมีทุกคนอ่ะแต่เด็กสมัยก่อนมันไม่มีการปลดปล่อยเรื่องพวกนี้มันไม่มีตัวชี้นำเรื่องพวกนี้มันจิตใจมันก็เลยสงบมันก็เลยหาทางออกทางด้านอื่นซะกีฬามั่งดนตรีมั่งอะไรเรื่องพวกนี้มันกลายเป็นเรื่องแบบไกลตัวสำหรับวัยรุ่นสมัยก่อนแต่สมัยนี้มันใกล้ตัวมันก็เลยทำให้แบบ ความอยากรู้อยากเห็นของเด็กสมัยนี้มันมีมากความอยากทดลองความอยากจะลองทำนั่นทำนี่ของเด็กสมัยนี้ แบบเป็นผู้ใหญ่มันมีเยอะกว่าเด็กสมัยก่อน มันก็เลยเป็นดาบสองคมที่มันอันตราย แต่ถามลุงว่า ถ้าเกี่ยวกับเรื่องหนุ่มสาวสมัยนี้ลุงว่า มันไม่มีทางไปปิดกั้นหรอกมันจะ พ่อแม่ก็จะไปอย่าทำอย่างงู้นอย่าทำอย่างนี้มันห้ามลูกไม่ได้แล้วนะลุงว่าเพราะว่าเราแพ้ราบคาบต่อสื่อเทคโนโลยีที่มันเข้ามาหาเด็กยุคนี้หมดแล้วมีทางเดียวคือสอนให้เขาป้องกัน เป็นผู้ชายก็ใส่ถุงซะสอนให้เขารู้ว่ามันเวลาอันควรมันอยู่ตรงไหนเราถ้าเราอยากจะ ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ตอนนี้เราควรทำยังไงลุงว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่น่าจะทำมากกว่าแต่การห้ามการบังคับมันไม่มีทางทำได้กับเด็กยุคนี้แล้วเพราะว่าเราแพ้สื่อเทคโนโลยีหมด เพราะนั้นมัน ถ้าถามลุง ในวัยขนาดนี้ลุงว่ามันบางทีคนแก่ยุคนี้ต้องยอมรับตัวเองนะแล้วก็เปลี่ยนทัศนคติซะแล้วก็ วิ่งตามเทคโนโลยีของเด็กๆมันให้ทันอย่าไปยึดติดว่าเออฉันเกิดแก่ฉันเกิดมาก่อนอาบน้ำร้อนมาก่อนแกต้องฟังฉันมันคนละยุคแล้วเนาะถ้าเป็นยุคเราพ่อแม่เราตีเราเชื่อยุคนี้ตีไม่ได้ดีไม่ดีโดนสวน <laughs> ลุงว่ามันฝากไว้นะครับมันก็ในฐานะผู้ใหญ่เราก็ลองปรับซะ เดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาส ลุงจะมา เล่าเรื่องประสบการณ์สมัยตอนลุงเป็นวัยรุ่นตอนลุงเป็นเด็กให้ฟังอีกเรื่องเกี่ยวกับการโบกรถท่องเที่ยวเรื่อง ประสบการณ์การไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆเดี๋ยวถ้ามีโอกาสลุงจะกลับมาเล่าให้ฟังอีกนะครับวันนี้สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ